ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนขนมกงหัวไผ่อร่อยที่สุดใน3โลกาเลยนะ <laughs> จะบอกให้สิงห์บุรี
สุดยอดขนมดังขนมดีสิงห์บุรี
ขนมกง
ขนมกงพันปี
พันปีหัวไผ่
หัวไผ่
สาวเมืองสิงห์มิ่งขวัญของพี่ หลีกทางด้วยความหวังดี ตัวพี่สู้ยอม
กินเมื่อไหร่
มีความสุขเมื่อนั้น
มีความสุขเมื่อนั้น
เที่ยวชมงานกินปลาของสิงห์บุรีจึงทำให้รู้ว่าคนอบต.หัวไผ่เขาเก่งกาจเรื่องการทำขนมโบราณหรือขนมกงซึ่งเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ก็หันมากินกันแล้ว
ชื่นชอบไหมครับท่านครับ
ก็ชื่นชอบครับเพราะว่า ขนมกงของหัวไผ่เราเนี่ยอบต.เราสนับสนุนมาตั้งแต่ดั้งเดิมเริ่มก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาโดยท่านอาจารย์ทวีปเนี่ยแกสนับสนุนมาตลอดนะครับ เรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องกลุ่ม เรื่องเสริมทักษะในการอบรมนะครับ จะประสานกับกลุ่มเขาตลอดเวลาครับ
ความแตกต่างของขนมกงหัวไผ่กับขนมกงที่อื่นคือขนมกงของคนหัวไผ่ใช้ถั่วเป็นไส้มากกว่ากากมะพร้าวจึงทำให้อร่อยถูกใจคนกิน
ที่อื่นน่ะใช้พวกกากมะพร้าวอะไรซึ่งมันไม่ได้อร่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ของเราใช้
ของเราใช้ถั่วเขียวนะคะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
นะ
แล้วเราจะไม่กวนจะไม่อมน้ำมันนะคะเราใช้นวดเอา
ครับ
ค่ะใช้นวดเอา
สำคัญสุดคือโดยเฉพาะคนทำเนี่ยนะฮะรวมอายุกันเท่าไหร่นะฮะ
พันปีค่ะ
<laughs>
คนเที่ยวชมงานจะมายืนซื้อขนมขณะทำไม่มีขายทำไม่ทันต้องสั่งจองลงบัญชีกันไว้แล้วค่อยมารับทีหลัง
จะมายืนชี้อย่างเงี้ยไม่ได้กินหรอก
ต้องจองเท่านั้นค่ะ
ต้องจองเท่านั้น
ค่ะหน้าร้านไม่มีขายนะคะ
เพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าของเราอร่อยค่ะรสชาติดีแล้วก็แม้แต่เด็กวัยรุ่นยังทานเป็นเลยค่ะ
เนาะ
เพราะเขาบอกว่าเหมือนช็อกโกแลตค่ะ
อันนี้ขนมโบราณนะแต่เด็กวัยรุ่นหันมากินกันแล้ว
ใช่ขนมโบราณค่ะ เป็นขนมมงคลด้วยค่ะขนมงานแต่งต้องมีขนมนี้นะคะ
โอ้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 นะ
ค่ะ เรารับสั่งงานแต่งด้วยนะคะ
ต้องกิน
ขนมกงพันปีหัวไผ่
ขนมกงพันปีหัวไผ่
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าขนมกงของคนหัวไผ่สุดยอดขนมกงขณะที่ผู้ทำขนมกงทุกท่านต่างมีอายุเกิน 60-70 กันทั้งนั้นเลยขอรับ
ได้กินแล้ว
เหมือนขึ้นสวรรค์
เหมือนขึ้นสวรรค์
ได้มาเมืองสิงห์บุรีเขาเป็นเมืองดีอยู่ที่ภาคกลางผู้คนเข้มแข็งกันทุกบางและไม่ไรร้างความสามัคคี ช่างขยันทำงานกันดีสุขใจจริงนี้สิงห์บุรีบ้านเราเอ้า
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสิงห์บุรีมีมนเมืองเรื่องอาหารโดยเฉพาะขนมกงเชิญท่านไปทานที่อบต.หัวไผ่นะ <laughs> จะบอกให้ช่างขยันทำงานกันดีสุขใจจริงนี้สิงห์บุรีบ้านเราเอ้า